มงคลชีวิต 38 ประการ ดูก่อนท่านทั้งหลาย การทำงานไม่ใช่เพียงเพื่อปากท้อง แต่เป็นหนทางแห่งการฝึกจิต ฝึกความรับผิดชอบ และสร้างคุณค่าให้ชีวิต งานใดไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ทำลายศีลธรรมและความสงบ งานนั้นชื่อว่าเป็นงานบริสุทธิ์ ผู้ที่ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ ตั้งใจจริง และไม่หลงในลาภยศ คือผู้มีมงคลในชีวิต จงอย่าดูแคลนงานเล็ก เพราะในความเพียรเล็กน้อยนั่นเอง ที่ก่อเกิดผลใหญ่ ผู้มีใจสุจริต ทำงานด้วยเมตตา ย่อมมีแต่ความผาสุก ไม่ต้องหวาดหวั่นในผลกรรมใดๆ เพราะงานที่ไม่มีโทษ คือการสร้างบุญด้วยมือของตนเอง ขอเธอจงตั้งใจทำงานด้วยความสุจริต จงเห็นคุณค่าของสิ่งที่ทำ เพราะทุกงานที่บริสุทธิ์คือมรรคาแห่งมงคลชีวิต